อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ผีแดงมีเหนื่อย เช็คสถิติ Head to Head ก่อนเกมแมนยูบุกดวลวูล์ฟแฮมป์ตัน ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์นี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมออกไปเยือนโมลินิวกราวของหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันในวันพฤหัสที่ 1 กุมภาพันธ์คิกออฟเวลา 3:15 น.ฟอร์มช่วงหลังของแมนยูถือว่ากระท่อนกระแท่นโดยชนะเพียงนัดเดียวจาก 6 เกมลีก โดยทำให้มีอยู่ 32 แต้มจาก 21 นัดรั้งอันดับ 8 ของตาราง ผลงานล่าสุดสามารถผ่านเข้ารอบ 50 FA คัพแต่ก็เป็นการเข้ารอบที่ไม่ประทับใจแฟนบอลสักเท่าไหร่เพราะต้องลุ้นเหนื่อยกว่าจะไปชนะทีมจากลีกทูอย่างนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 4-2 ขณะที่เจ้าถิ่นวูล์ฟแฮมป์ตันอยู่ในช่วงฟอร์มแข็งแกร่งล่าสุดบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิช 2-0 ในศึก FA คัพรอบ 4 ทำให้ลูกทีมของกุนซือแกรี่โอนิลมีสถิติแพ้เกมเดียวเท่านั้นจาก 10 นัดหลังสุดในทุกรายการ สามารถขยับมารั้งอันดับ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกมีอยู่ 29 แต้มจาก 21 นัด โดยสถิติ Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาแล้ว 112 ครั้งในทุกรายการปรากฏว่าวูล์ฟแฮมป์ตันชนะ 37 แมนยูชนะ 55 และเสมอกันไป 20 ครั้ง ปีศาจแดงเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้มากถึง 6 จาก 7 นัดหลังสุด นัดล่าสุดที่เจอกันเลดอาร์มี่เปิดบ้านเฉือนชนะ 1-0 จากประตูชัยของลาเฟวารานในเกมออกสตาร์ทนัดแรกของฤดูกาลเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว แมนยูแจงชัดรอลงดาบกรณีปัญหาพฤติกรรมแรดฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถลงการถึงกรณีมาคัสแรดฟอร์ดแล้วว่าไม่ใช่ความผิดใหญ่โตโดยมีการลงโทษไปเรียบร้อยนักเตะพร้อมคืนกลับสู่ทีมของเอริกเทนฮากตามปกติต่อไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการถึงกรณีมาคัสแรดฟอร์ดแล้วว่าไม่ใช่ความผิดใหญ่โตที่ทำให้ต้องถึงต้องแบนยาวไม่เห็นเดือนเห็นตะวันโดยมีการลงโทษไปเป็นที่เรียบร้อยจบแล้วจบกันนักเตะกลับคืนสู่ทีมของเทนฮากเพื่อเตรียมตัวเล่นในเกมถัดไปตามปกติ มาคัสแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของเขาแล้ว กรณีนี้ได้รับการจัดการทางวินัยเป็นการภายในและเรื่องได้ข้อสรุปยุติลงแล้ว กองหน้าวัย 26 ไปเข้าร่วมซ้อมกับทีมเมื่อวันศุกร์โดยแจ้งสาเหตุต่อสโมสรว่ามีอาการป่วยแต่กลับมีปรากฏรายงานจากเดลันติกว่าที่จริงแรดฟอร์ดตะเวนราตรีต่อเนื่องคืนวันพุธและคืนวันพฤหัสและบินกลับแมนเชสเตอร์ช่วงเช้าวันศุกร์จนไม่พร้อมลงซ้อม สื่อหลายเจ้าระบุตรงกันว่าแรดฟอร์ดเตรียมโดนลงโทษทางวินัยเป็นการหักค่าจ้างจำนวน 2 สัปดาห์จำนวน 650,000 ปอนด์หรือ 29 ล้านบาทด้วยกัน ล่าสุดจากการเยือนของปีศาจแดงทำให้แรดฟอร์ดกลับมาอยู่ในตัวเลือกของเทนฮากอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ที่จะบุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์วันพฤหัสที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ทนี้แรดฟอร์ดเพิ่งยิงเพิ่มได้ 1 ประตูในเกมเสมอสเปอร์เมื่อวันที่ 14 มกราคมซึ่งเป็นลูกที่ 4 ในซีซั่นนี้นอกจากนั้นก็ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองในเกม FA คัพรอบ 4 ที่บุกไปชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 4-2 เรื่องเฟอร์ดินานด์เห็นใจเอริกเทนฮากเจอเรื่องวุ่นไม่หยุด เฟอร์ดินานด์เห็นใจเทนฮากอย่างมากที่ต้องรับมือกับปัญหาด้านพฤติกรรมลูกทีมอีกแล้ว โดยเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีกุนซือคนไหนที่ต้องปวดหัวกับเรื่องพรรค์นี้มากไปกว่านายใหญ่ชาวดัตช์ เรื่องเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปีศาจแดงกล่าวว่าตนรู้สึกเห็นใจเอริกเทนฮากอย่างมากที่ลูกทีมก่อเรื่องอื้อฉาวอีกแล้ว จนทำให้ตอนนี้มันแทบมีปัญหาเรื่องความเชื่อใจอย่างมากภายในสโมสร มาคารัสฟอร์ดกองหน้าคนดังแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นข่าวดังหลังเข้าไปเที่ยวไนท์คลับและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หนักมากจนสุดท้ายไม่สามารถไปซ้อมกับทีมได้ โดยบอกว่าตัวเองมีอาการป่วย ก่อนในเวลาต่อมาจะโดน drop ออกจากเกม FA คัพรอบ 4 ส่งผลให้แรชฟอร์ดเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ก่อเรื่องเช้านี้ของเทนฮาก โดยคนอื่นๆที่ก่อประเด็นร้อนมีอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดและเจดอนซานโชเป็นต้น มันมีกุนซือคนไหนอีกที่ช่วงนี้ต้องรับมือกับเรื่องงี่เง่าพรรค์นี้ มีใครอีกไหมที่มาคอยรับมือกับปัญหาด้านพฤติกรรมแบบนี้ เรื่องที่เป็นมหากาพย์แบบนี้ต้องรับมือกับคนดังของทีมที่ทำเรื่องต่างๆตามที่พวกเขารู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่เหมาะสม เรากำลังได้เห็นคนที่ต้องรับมือกับปัญหาหลายอย่างที่ต้องกลายเป็นเรื่องดังในที่สาธารณะ เราเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะ มันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน จนถึงตอนนี้เทนฮากก็ไม่ปล่อยให้แต่ละคนที่ก่อเรื่องรอดไปได้ง่ายๆ ซึ่งผมชอบสิ่งนั้นมากๆ มันมาถึงจุดที่ว่าความเชื่อมั่นมันอยู่ตรงไหนกัน ผู้จัดการทีมคนนี้จะเชื่อใจได้หรือเปล่าว่าลูกทีมของเขาจะไม่เป็นข่าวหน้าหนึ่งหน้ากลางหรือหน้าหลังสุดของหนังสือพิมพ์ คำตอบคือไม่ได้ ตอนนี้เขาไม่สามารถเชื่อใจลูกทีมได้อีกแล้ว ทั้งที่ถ้าเชื่อใจลูกทีมได้แล้ว มันจะทำให้เขาสามารถมุ่งมั่นกับเรื่องฟุตบอลได้อย่างเต็มที่แล้วแท้ๆ